สามชั้นสไลด์ทอดกรอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะเจ้า ทำอย่างใดไปดูเลยเจ้า วันนี้ต้องไปส่งน้องแฝดไปแข่งฟุตบอลนะเจ้า ก็เลยลุกมาทำกับข้าวต๋อนเจ๊ามืดเลยนะเจ้า มีสามชั้นสไลด์อยู่ในตู้เย็น น่าจะประมาณสัก 3 ขีดนะเจ้า 300 กรัม เอามาหมักใส่น้ำป๋า 2 จ๊อน แล้วก็โรยพริกไทยป่นนะเจ้า หื้อมันหอมๆ เนาะ ใส่พริกไทยป่น แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบนะเจ้า อันนี้แม่ต้อมก็ตักมาจ๊อนพูนๆ จ๊อนเดียวนะเจ้า แล้วก็นวดคลุกเคล้าหื้อมันเข้ากั๋น แต่ก่อนนี่ทอด ใจ๊น้ำมันทอดนะเจ้า แต่ว่าพอมีหม้อทอดไร้น้ำมัน เฮาก็ใค่ลองดูนะเจ้า สีจะง่ายดีอะกะ พอคลุกเคล้าเสร็จแล้วก็เอามาเรียงนะเจ้า เอามาเรียงในหม้อทอด บ่หื้อมันทับกั๋นนะเจ้า ทับพ่องก็บ่เป๋นหยัง ก็พยายามกระจายกระจายหื้อมันทั่วนะเจ้า เวลาเฮาทอดโดยใจ๊น้ำมันเนี่ย บางเตื้อมันน้ำมันกระเด็นเนาะ แล้วก็มันวุ่นวะวุ่นวายอะกะ วันนี้แม่ต้อมก็เลยลองทอดใจ๊หม้อทอดไร้น้ำมันนะเจ้า แล้วระหว่างตี้เฮารอหม้อทอดไร้น้ำมันทำงานเนี่ย เฮาก็ยังไปทำเมนูอื่นได้เนาะ ก็จะได้บ่เสียเวลาเฮานะเจ้า พอเรียงหมดแล้วนะเจ้า ก็เอาไปใส่เข้าเครื่องมันเลย นี่นะเจ้า ของแม่ต้อมนี่ หม้อทอดแม่ต้อมนี่ 8 ลิตรนะ ใจ๊ไฟ 180 องศา แล้วก็อบ 10 นาทีนะเจ้า หม้อทอดไร้น้ำมันตี้แม่ต้อมใจ๊นี่เป๋นของ Ultima Cosa นะเจ้า เปิ้นมีหลายขนาดหื้อเลือก มี 5 ลิตรกับ 8 ลิตร ของแม่ต้อมนี่ 8 ลิตรนะเจ้า ดีไซน์เปิ้นทันสมัยเนาะ เข้าได้กับทุกครัวเรือนนะเจ้า ใผอยากได้เดี๋ยวแม่ต้อมแปะลิงก์ไว้หื้อนะเจ้า พอครบ 10 นาทีแล้วแม่ต้อมก็เปิดดูนะเจ้า ยังบ่ได้เตื้อ ก็เลยอบแหมรอบนึ่งนะเจ้า แหมรอบนึ่งก็ใจ๊ไฟ 180 เหมือนกั๋น แล้วก็อบแหม 8 นาทีนะเจ้า ระหว่างนี้ก็ไปทำอย่างอื่นได้เลย ครบ 8 นาทีแล้วปิ๊กมาดูได้แล้วนะเจ้า เหลืองกรอบลำขนาดเลย เนี่ย ได้น้ำมันหมูมาทำกับข้าวตวยนะเจ้า ง่ายนะเจ้า ลองเอาไปทำกั๋นดูนะเจ้า